เดินงานอีเวนต์
เอาครับ วันนี้อยู่ที่งาน Motorshow2021 Arena เมืองทอก <laughs> เมืองทอก
นึกว่าอิมแพค
Arena Impact เมืองทองธานี ทอกมาจากไหนวะเนี่ย คลิปนี้นะครับ ผมจะพาคุณผู้ชมไปดูงานภาพวาดศิลปะ ที่จัดไว้หน้าทางเข้านะครับ ก็ภาพวาดศิลปะที่นำมาจัดในวันนี้นะครับ มีมากมายหลายรูปแบบกันเลยทีเดียว เดินดูกันเพลินๆครับ ไปพร้อมกันเลย ภาพวาดบางภาพก็พอจะเข้าใจนะครับ แต่บางภาพดูก็ไม่เข้าใจครับ ยกตัวอย่างภาพนี้นะครับ เป็นภาพที่มีดวงตาของสิ่งมีชีวิตหลากหลายรูปแบบ ที่มารวมกันอยู่ในภาพภาพเดียวครับ มองและให้ความรู้สึกอะไรบางอย่างอยู่เหมือนกันครับผม แล้วผมก็ต้องมาหยุดกับภาพภาพนี้ครับ เป็นภาพหญิงสาวที่มีความน่ารัก ดูอบอุ่นในชุดชั้นในชิ้นเดียว ก็เดินกันไปสักพักจนครบแล้วนะครับ ได้เวลาที่ผมจะเข้าไปในงานมอเตอร์โชว์แล้ว พบกันใหม่คลิปหน้า ผมจะพาคุณผู้ชมไปดูอะไรนั้น อย่าลืมกดติดตามไว้เลยนะครับ